เตรียมฉลองโชคใหญ่4ราศีโชคลาภลอยหล่นทับ นั่งนับเงินล้าน มีเกณฑ์ถูกรางวัลที่1ปีใหม่นี้ดวงรวย อันดับหนึ่งชาวราศีพฤษภราศีพฤษภปี 2566 จะเป็นปีแห่งการก้าวกระโดด เพราะมีโอกาสที่จะมีความเจริญรุ่งเรืองทางสายงานและการเงินก็จะประสบความสำเร็จดี หยิบจับทำมาค้าขายอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทอง รวมถึงหากใครคิดเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง เก็งกำไร หรือลงทุนเล่นหุ้น บอกเลยว่าจะมีผลตอบแทนที่ดี มีโอกาสร่ำรวย แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับผลบุญและวาสนา ดวงของคุณอาจจะกลับกลายเป็นเศรษฐีใหม่ โดยที่ท่านไม่ทันตั้งตัว 2. ชาวราศีสิงห์ ราศีสิงห์ ปีหน้าดวงชะตาฟ้าเปิด มีโอกาสที่จะเจริญรุ่งเรืองทางหน้าที่การงาน มีความมั่งคั่ง มั่นคง และมีความสุขทางสายงาน เป็นปีที่ได้เริ่มต้นใหม่ คุณจะมีพลังมาก พอที่จะทำงานได้สำเร็จลุล่วงไปตามปรารถนา แถมด้านงานบันเทิง งานรื่นรม จะประสบความสำเร็จดี การเสี่ยงโชค การเล่นหุ้น มีเกณฑ์ที่ดี จะได้รุ้นรวย ชีวิตของคุณกำลังจะก้าวหน้ามากขึ้นกว่าเดิม 3. ชาวราศีตุล ราศีตุลเป็นปีแห่งโอกาส จะมีโอกาสดีๆเข้ามาหาคุณ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงาน การเงิน การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ขอให้คุณนั้นรีบคว้าไว้ แล้วทำให้เต็มที่ ผลสำเร็จจะมีมาเกินความคาดหมาย คุณจะได้รับโชคลาภเงินทอง และมีโอกาสร่ำรวยขึ้น ชีวิตจะมีกินมีใช้ ไม่ทุกข์ยากลำบากอีกต่อไป สุดท้ายนี้ ชาวราศีพิจิก ราศีพิจิก งานเด่น เงินดี ชื่อเสียงโด่งดัง อาจเกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะจากงานศิลปะ หรืออาชีพนักเขียน ก็จะยิ่งมีโอกาสมาก แต่ขอให้ระมัดระวังสติหรืออารมณ์ให้มาก อาจจะเกิดการทะเลาะวิวาท ทำให้เสียหน้าที่การงาน ส่วนการเงินจะมีเงินทองไหลมาเทมา มีโอกาสจับจ่ายใช้สอยคล่องตัว มีเงินเก็บในบัญชีหลักแสนถึงหลักล้านเลยทีเดียว อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ ช่อง YouTube ดูดวง Channel ด้วยนะคะ